บาเซ็ต เฮานด์เป็นพันธุ์สุนัขที่มาจากประเทศฝรั่งเศส ที่มีลักษณะเด่นและมีจมูกที่ดี แต่ขาสั้นและหูตกของพวกเขาเป็นเอกลักษณ์ พวกเขาเริ่มต้นใช้เป็นสุนัขล่าสัตว์ แต่ลักษณะน่ารักของพวกเขาก็ทำให้พวกเขาเป็นสุนัขเลี้ยงที่ได้รับความนิยมเช่นกัน ของให้พวกเรามาดูดีๆกัน ต้นกำเนิดและประวัติศาสตร์ บาเซ็ต เฮานด์เกิดในฝรั่งเศสในยุคศตวรรษกลาง โดยการผสมพันธุ์เพื่อสร้างสุนัขที่มีขาสั้น ชื่อ บาเซ็ต มาจากภาษาฝรั่งเศสซึ่งหมายถึง ต่ำ นั่นก็เป็นเพราะร่างกายที่ต่ำลงของพวกเขา พวกเขาใช้ในการตามกลิ่นเพื่อการล่าสัตว์ ลักษณะและคุณสมบัติ บาเซ็ต เฮานด์มีลักษณะที่เด่นตรงคือขาสั้นลำตัวยาวหูตกและตาใหญ่ โครงสร้างกระทัดรัดและแข็งแรงสมบูรณ์ ขนสั้นและเรียบสีขนมักจะเป็นสามสี ดำขาวและน้ำตาล หรือสองสี ขาวและน้ำตาล เหนือชนะในการได้กลิ่น บาเซ็ต เฮานด์มีความสามารถในการได้กลิ่นที่เยี่ยมยอด เนื่องจากจมูกของพวกเขามีความไวสูง ทำให้พวกเขาเหมาะแก่การติดตามกลิ่นบนพื้น ลักษณะนี้ได้ถูกนำมาใช้ในการล่าสัตว์ เช่น กระต่ายหรือสุนัขจิ้งจอก บุคลิกฤดีและพฤติกรรม บาเซ็ต เฮานด์มีความเป็นมิตรและรักใคร่พวกเขามักจะแสดงความอ่อนโยนและสุขุม ทำให้เป็นเพื่อนที่ดีสำหรับครอบครัว พวกเขาสามารถเข้ากับสุนัขและสัตว์อื่นได้ดี อย่างไรก็ตามพวกเขาอาจมีด้านที่ขี้งงเมื่อตัดสินใจ ดังนั้นความอดทนและความต่อเนื่องจำเป็นในการฝึกฝน การออกกำลังกายและการฝึกอบรม แม้ว่าบาเซ็ต เฮานด์จะมีลักษณะท่ามกลาง แต่พวกเขาก็ต้องการการออกกำลังกายเป็นประจำ พวกเขาชอบการเดินเล่นและการเล่นเวลา แต่เนื่องจากขาสั้นควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายระยะไกลมากเกินไป การฝึกอบรมด้วยการกระตุ้นบวกและกิจกรรมที่น่าสนใจถือเป็นสิ่งที่แนะนำ สุขภาพและการดูแล บาเซ็ต เฮานด์อาจมีความเปราะบางกับปัญหาสุขภาพที่ถ่ายทอดไปผ่านพันธุกรรม การดูแลหูเป็นสิ่งสำคัญ เนื่องจากหูที่ห้อยลงสามารถทำให้เกิดความชื้นและสกปรก การจัดการน้ำหนักให้เหมาะสมเพื่อป้องกันปัญหาที่เกี่ยวข้องกับโรคอ้วน สรุป บาเซ็ต เฮานด์ด้วยลักษณะเด่นตรงและความสามารถในการได้กลิ่นที่เยี่ยมยอด มีการติดอานและรักใคร่ทำให้เป็นเพื่อนที่เหมาะสมในการล่าสัตว์และเป็นสัตว์เลี้ยงที่คุณรักที่ราวกับหน้าตาเราเอง ในการดูแลแมวเพื่อให้พวกเขามีความสุขและแข็งแรงความสำคัญที่สุดคือการให้การออกกำลังกายอย่างเหมาะสมการฝึกอบรมอย่างต่อเนื่องการตรวจสุขภาพเป็นประจำและการดูแลให้ความสนใจทางหูให้เหมาะสม ทั้งนี้เพื่อให้มั่นใจในความสุขและความเป็นสุขของพวกเขา